ผมเห็นอะไรแท่งขนาดนี้ แล้วมีขีดสองขีดด้วย ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่พร้อมแล้วก็ เขาก็ไม่ควรจะเก็บเด็กคนนี้ไว้นะ เออที่รักเย็นนี้ผมมีนัดทานข้าวกับลูกค้านะ คงไม่ได้กลับมากินข้าวกับคุณละ
ค่ะ เอ่อ คุณคะ พอดีเมื่อคืนเพื่อนฉันโทรมาปรึกษาฉันค่ะ เขาบอกว่าเขาท้อง แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะเก็บเด็กคนนี้ไว้ดีหรือเปล่า เพราะว่า สามีเขาไม่พร้อมที่จะมีลูกค่ะ เขาเลยไม่กล้าที่จะบอกสามีเขา คุณว่า เขาควรที่จะบอกสามีเขาดีไหมคะ แล้ว ถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเราสองคน เป็นคุณคุณจะทำยังไงเหรอคะ
นี่ความคิดผมนะ ผมคิดว่า ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่พร้อมแล้วก็ เขาก็ไม่ควรจะเก็บเด็กคนนี้ไว้นะ เพราะว่าสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะ สมัยนี้การที่จะเลี้ยงลูกคนหนึ่งไม่ง่ายหรอกนะ มันต้องมีค่าใช้จ่าย มันต้องมีภาระหน้าที่มากมาย แล้วอีกอย่าง ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงลูกคนหนึ่งมันก็สูงมากด้วย เพราะฉะนั้น การมีลูกโดยที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่พร้อมแล้วก็ ผมคิดว่า ไม่ต้องมีดีกว่า คุณก็คิดเหมือนผมใช่ไหม
ค่ะ
เอ๊ะ เรื่องที่คุณพูดเมื่อกี้ คงไม่ใช่คุณใช่ไหม
จะเป็นไปได้ยังไงล่ะคะ
ดีแล้วที่ไม่ใช่คุณอ่ะ ผมเป็นคนไม่ชอบเด็ก เด็กวุ่นวาย ไปก่อนละ
ค่ะ
นี่คุณ ผมเห็นอะไรแท่งขนาดนี้ แล้วมีขีดสองขีดด้วย มันคือ นี่หมายความว่าคุณ นี่คุณท้องจริงเหรอ
ค่ะ
เออ พอดีผมมีธุระต้องไปคุยอ่ะ ผมไปก่อนนะ ไม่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  เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาคุณไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะ ผมไปก่อนนะ ฮัลโหลแม่ครับ ผมมีข่าวดีจะมาบอกแม่นะครับ แม่จะได้อุ้มหลานแล้วนะครับแม่ ครับแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจองตั๋วเครื่องบินให้แม่เลยนะครับ ไม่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  เดี๋ยวเย็นนี้ผมจองตั๋วให้แม่เลย คุณหมอสุนินใช่ไหมครับ ครับ ผมกำลังจะเป็นพ่อคนแล้วนะครับคุณหมอ เอ่อ คุณหมอช่วยมาตรวจครรภ์ให้ภรรยาผมหน่อยได้ไหมครับ ครับ งั้นผมขอนัดเป็นพรุ่งนี้ตอนเย็นเลยนะครับ เออไม่ครับ ขอเป็นวันนี้ตอนเย็นเลยนะครับ ฮัลโหลชน ชนช่วยยกเลิกเที่ยวบินของวันพรุ่งนี้ให้พี่หน่อยนะ แล้วก็เลือกเช็คตารางงาน ที่พี่ต้องบินไปทำสัญญาต่างประเทศของปีนี้ทั้งหมดเลยนะเฮ้ยเล้ง ตอนเมียในท้อง นายทำไงบ้างวะ กูต้องซื้อหนังสืออะไรมาอ่านเปล่าวะ ยืนอยู่เฉยๆเลยนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเป็นลูกของพ่อ และพ่อเป็นพ่อของลูก ได้ยินไหม ลูกต้องเชื่อฟังคำสั่งพ่อ รู้ไหม